ที่จะมายังโลกนี้ นายท่านทาคุโตะเป็นแค่คนธรรมดาใช่ไหมคะ
เอ๊ะ มันก็ไม่ได้ธรรมดาขนาดนั้นนะ ครอบครัวของผมก็พอมีฐานะอยู่ แต่ก็
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นค่ะ คือฉันคิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับนายท่านทาคุโตะใกล้ชิดกัน ฉันเลยคิดว่าอาจจะไปทำร้ายความรู้สึกของท่าน เวลาที่ฉันฆ่าคนพวกอัศวินศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้น เวลาที่ฉันฆ่าคนพวกนั้น กลิ่นศพที่เหม็นโชยจากร่างที่ไร้วิญญาณ ความสิ้นหวังที่หลั่งไหลออกมา พร้อมกับของเหลวในร่างกาย ไม่แปลกเลยที่นายท่านทาคุโตะจะรู้สึกรังเกียจฉัน
หืม ทำไมถึงคิดอย่างนั้นล่ะ
เอ๊ะ
มีอะไรที่ทำให้เธอไม่สบายใจหรือเปล่า ถ้าผมช่วยได้ก็บอกมาเลยนะ ถึงที่ผ่านมาจะมีหลายๆเรื่องเกิดขึ้น แต่ผมรู้สึกว่าถ้ามีอาโทอยู่ด้วย ทุกอย่างจะต้องเป็นไปได้ดีแน่ๆ ขอฝากตัวด้วยนะ
ค่ะค่ะ ตะ ตามบัญชาค่ะ ท่านราชาของฉัน